ไม่มีคำตอบ <coughs> ก็ก่อนจะปิดคอร์ส ครูก็ขอเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากแต่เป็นเรื่องที่ เราก็ควรจะรู้เพราะว่าบางทีเราก็หลงหลงลืมลืม อันดับแรกคือทักษะการอ่านนะในเรื่องของการอ่าน ครูขึ้นหัวข้อว่าเดี๋ยวขยายใหญ่หน่อย ครูขึ้นหัวข้อว่าการอ่านวินิจสาร คำว่าวินิจสารก็คือเป็นการอ่านที่ แยกแยะ มุมต่างๆให้มากขึ้นนะ คือการอ่านที่ มีการใช้ความสามารถในการอ่านมากขึ้นในแง่มุมต่างๆแล้วเอาความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นสรุปแล้วง่ายๆก็คือการอ่านวินิจสารคือความสามารถในการอ่าน หนังสือในแง่มุมต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คือเอาไปดัดแปลงความรู้ที่ได้มาใช้ ทีนี้การอ่านวินิจสารเป็นยังไง ก็จะมีอ่านแบบ แปลความตีความและขยายความนะคะคืออ่านแปลความตีความและขยายความ มันก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านอย่างใคร่ครวญถึงจะตีความได้นะคะขยายความได้ ไม่ใช่อ่านแบบ เหมือนน้องประถมมาอ่านเสร็จแล้วก็ลืมไปเลย คืออ่านแล้วต้องเก็บใจความสำคัญด้วยนะ แล้วก็เป็นการอ่านที่ คาดคะเนเหตุการณ์แล้วก็ประเมินค่าจากการอ่าน ก็มีกลุ่มเพื่อนเขาก็บอกว่า เธอหุ้นโลกเนี่ย หุ้นทั่วโลกเนี่ยขานรับไบเดนก็คือใครที่เขามา แข่งขันเป็นประธานาธิบดีใช่ป่ะ ชนะขาดคะแนนดิบหมายความว่าอะไรไม่เข้าใจนะไม่รู้จักไบเดนนะ ทีนี้ก็บอกว่าเธอต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือการเลือกตั้ง ชิงเก้าอี้ของประธานาธิบดีสหรัฐ ก็คือโจไบเดนกับ โดนัลด์ทรัมป์นะคะ คือเขาต้องบอกว่าต้องมีความรอบรู้ในเรื่องข่าวสารบ้านเมืองด้วยนะ แล้วถึงจะตีความ ที่เขาเขียนในหนังสือพิมพ์ได้นะ เพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะพาดหัวข่าวให้น่าสนใจแต่รายละเอียดเราต้องอ่านส่วนย่อยลงมา การอ่านตีความขยายความนะและแปลความเป็นยังไงบ้าง การอ่านแปลความคือ การอ่านเรื่องราวเดิมๆนะ แล้วก็ให้เป็นคำพูดใหม่คือออกมาเป็นถ้อยคำของเรา แต่ยังคงเนื้อหาความเดิม ให้ครบบริบูรณ์ด้วยนะแปลความ ต่อไป การอ่านแปลความมีหลายรูปแบบเช่นนะ แปลจากคำศัพท์ให้เป็นภาษาธรรมดาคือเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำศัพท์เพราะศัพท์อาจจะ เป็นราชาศัพท์หรือศัพท์ เฉพาะนะก็แปลออกมาให้เป็นภาษาง่ายๆเช่น ราชาศัพท์แปลว่าเสวยนะคำว่าเสวยแปลว่ากินนะถ้านักเรียนไปพูดกับเด็กเล็กๆอนุบาล พระมหากษัตริย์เสวย ผลไม้เด็กก็ไม่รู้คืออะไรนะ หรือคำว่าบุปผา เด็กบางคนก็อาจจะไม่รู้จักบุปผาคืออะไรชื่อคนหรือเปล่า ดอกฟ้า นะก็แปลว่านางผู้สูงส่งหรือนางผู้สูงศักดิ์คือนางผู้อยู่ในตระกูลสูงนั่นเอง หรืออาจจะแปลจากสำนวนโวหาร เช่น ผีแดงถล่มปืนใหญ่นะอันนี้ก็ต้องคนที่เล่นกีฬาฟุตบอลนะ คนที่ติดตามข่าวฟุตบอลก็จะรู้จักว่าผีแดงคือใคร หรือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชนะทีมอาร์เซนอลอย่างขาดลอยเนี่ย ครูไม่ได้ดูเลยกีฬา พวกฟุตบอลนะเพราะนั้นครูก็จะไม่รู้ ว่าเขาแต่งตัวยังไง ทำไมจึงเรียกผีแดงอะไรทำนองเนี้ย นอกจากนั้นก็มีแปลจากสำนวนสุภาษิต เช่น อันนี้สำนวนสุภาษิตเป็นธรรมะหน่อยนะเป็นคำบาลีนะอ่านว่าธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจารีแปลว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เดี๋ยวเราก็ต้องแปลไปด้วยนะถ้าเราอ่านแต่ภาษาบาลีเขาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ หรือแปลจากสัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆเช่น ถ้าเราไปเห็นบางทีเนี่ยห้องน้ำเขาไม่เขียนว่า ห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชาย อย่างต่างจังหวัดหรือเราที่เราไปนะเราไป ทัศนศึกษาเนี่ยบางที่เขาก็เขียนเนี่ย ถ้าเรารู้จักสัญลักษณ์อ๋ออันนี้ห้องน้ำผู้หญิง เราจะได้ไม่เข้าไปเจอผู้ชายนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ห้องน้ำผู้ชายนะ ไม่ใช่เราเข้าไปเราเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะ หรือเครื่องหมายเท่ากับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ อ่านนะคือเราเห็นสัญลักษณ์แล้วเราอ่านในใจนะหรืออ่านออกเสียงก็แล้วแต่นะ การอ่านตีความ ยิ่งต้องใช้พิจารณามากขึ้นนะเพื่อจะให้รู้ว่าผู้เขียนเนี่ยเขามีเจตนาหรือจุดมุ่งหมายอะไร เช่น ผู้เขียนต้องการแนะนำ สั่งสอนเสียดสีหรือประชดประชัน หรืออาจจะมีลักษณะความหมายเป็นในตรง ในประวัตินะในตรงก็คือตรงๆไปเลยอย่างเช่นฉันจะนั่งเก้าอี้ก็นั่งเก้าอี้เก้าอี้คือสถานที่คือเครื่องมือที่เราใช้นั่งคือสิ่งของที่เราสามารถนั่งได้แต่ถ้าหากว่า ฉันจะไปชิงเก้าอี้ในสภา อันนี้ก็คือเก้าอี้ความหมายในประวัติแล้วแปลว่าตำแหน่ง หน้าที่การงาน ต่อไปพิจารณาน้ำเสียงของผู้เขียนที่แฝงในสาระนะ ว่าน้ำเสียงจริงจังหรือว่าโกรธหรือว่าเคือง ต่อไปนะอันนี้ก็เน้นว่าการตีความไม่ได้หมายถึงการถอดคำประพันธ์นะคะ ตีความไม่ได้หมายถึงถอดคำประพันธ์ แต่ถ้าบอกว่านักเรียนต้องถอดคำประพันธ์หรือนักเรียนแปลคำประพันธ์ต่อไปนี้อันนี้ความหมายเดียวกันถอดคำประพันธ์แปลคำประพันธ์นะแต่ถ้าตีความไม่ใช่ ต่อไป วิธีการอ่านตีความมีหลักคือ1อ่านอย่างละเอียดและจับประเด็นสำคัญ แล้วคิดว่าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับอะไร ทำความเข้าใจภาษาที่ใช้นะคะแล้วก็เนื้อหาที่มาขยายความด้วย ผู้อื่นอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนื่องจากการตีความ มันเป็นไปตามความรู้ความคิดของแต่ละคนนะของคนที่อ่านหรือของคนที่ฟังนั่นเอง คือมีความรู้หรือมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนก็สามารถ อ่านตีความได้แค่ไหน ต่อไปอ่านขยายความ คือนำมาอธิบายเพิ่มเติมนะ ให้มีรายละเอียดมากขึ้น เผื่อคนอื่นเขาไม่เข้าใจอ่ะเราเป็นผู้ขยายความให้นั่นเอง วิธีการอ่านขยายความก็คือ เราจะกล่าวถึงสาเหตุแล้วก็ผลที่ตามมาแล้วก็ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะเหตุและผลมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงเอามาประกอบ มีคำอธิบายเพิ่มเติม มีนิยามคำจำกัดความมีการเปรียบเทียบ ตัวอย่างนักเรียนดูนะเรื่องนี้เราจะสงสารใคร หรือเราคิดว่าใครโง่นะ หรือคนที่เป็นจ่าฝูงของลิงเนี่ยหรือผู้นำของลิงเนี่ย น่าจะเป็นคนฉลาดกว่าไหมทำนองนี้ลองดูนะ เรื่องลิงเปิดแผล ลิงเปิดแผลนะ มีลิงฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า ค่อนข้างจะเป็น ป่าเขาใหญ่มากนะพวกมันก็กระโดดโลดเต้นสนุกสนานไปตามภาษาลิง แต่มีลิงน้อยตัวหนึ่งนะกระโดดพลาดไปเพราะอาจจะไม่ค่อยสันทัดไม่ค่อย เกิดความชำนาญเหมือนลิงตัวใหญ่ๆเขา ก็จึงพลาดตกกิ่งไม้มานะคะกระแทกกระตอมซึ่งอยู่ข้างล่างนะ ปรากฏว่าเจ้าลิงตัวนี้ก็มีบาดแผลที่ท้องประมาณสักนิ้วเศษๆนะประมาณนิ้วเศษ เลือดก็ไหลมาซิบๆออกมาบ้างนะเหล่าลิงที่ เห็นเข้าก็ลงมาจากต้นไม้มายืนมุงดูรอบๆลิงเจ้าลิงตัวน้อยเนี่ย นะลิงตัวนี้ มีอยู่ตัวหนึ่งก็เหมือนก็จะเป็นหัวหน้าฝูงก็เข้ามาใกล้ร้องเจ๊กๆตามภาษาลิงนะก็ถามว่า เป็นไงไอ้หนู นะ ร้องไม่ออกนะร้องไม่ออก เพราะว่า เจ็บนะก็ ปรากฏว่า ฝูงลิงจ่าฝูงนั้นก็ใช้มือแหวกเอาแผลดูแผลว่า แผลมันเป็นยังไงนะอยากรู้อยากเห็นนะเหมือนเป็นหมอดูคนไข้แต่ปรากฏว่าไม่มีความรู้ไงคะมือก็สกปรกนะเอามือไปแหวกดูว่าแผลเป็นยังไง ในที่สุดแผลจากเดิม ก็กว้างขึ้นนะลิงอันนี้เป็นลิงจ่าฝูงด้วยนะหัวหน้าด้วยนะแผลก็กว้างขึ้น เจ้าจ๋อก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะน่าสงสารมากก็ร้องจากเลยนะพอมันเจ็บแผล ปรากฏว่าบรรดาญาติฝูงลิงก็ ต่างแตกตื่นกันเข้ามาด้วยความตกใจมาดูเจ้าลิงเพราะว่าร้องจากออกมานะคะก็มุงกันใหญ่เลยนะอีกตัวหนึ่งก็เข้ามาดูแผลแล้วก็แหวกดูอีกแหวกแผลไปอีกนะตัวแล้วตัวเล่าก็มาแหวกแผลดูว่าแผลมันเป็นยังไง มากน้อยแค่ไหนซึ่งไม่มีตัวไหนเลยที่จะมาคอยรักษานะ ด้วยความเป็นลิงนะไม่มีสมองไม่มีหัวคิดอะไรทำนองนี้นะเขาไม่รู้จักก็มาอยากรู้อยากเห็นว่า อ้าวเขาเป็นแผลขนาดไหนแผลลึกยังไง ต่างคนก็ต่างแหวกดูแผลเข้ามากขึ้นมากขึ้นนะ จากน้อยก็เลยแหวกมากขึ้นแผลก็มากขึ้นเจ้าลิงน้อยนี่ก็สุดแสนจะเจ็บปวดมากนะก็หมดเรี่ยวหมดแรงมันเจ็บเจ็บทรมานร้องลั่นป่าเลยก็นอนสลบไปนิ่งไปเลยนะคะ บรรดาฝูงลิงก็แยกย้ายไป เพราะว่าลิงสลบไปแล้วนะคะ พอวันรุ่งขึ้นไม่มีใครพาไปรักษานะคะไม่รู้ว่าพ่อแม่ลิงก็อยู่ไหนก็ไม่รู้พอวันรุ่งขึ้นแผลที่โดนแหวกนั้นก็ระบมมากขึ้นและหนำซ้ำมือก็สกปรกใช่ไหมคะเชื้อโรคก็เข้าไปด้วยลิงน้อยก็นอนระบมแผล หายใจรวยรินเลยแผ่วๆแล้วก็คือไม่ไหวแล้วอะแผลมันอักเสบอะน่าสงสารนะนักเรียน พูดไปก็นึกถึงภาพเจ้าลิงน้อยผู้น่าสงสารนะ ในที่สุดบรรดาเพื่อนฝูงลิงก็เห็นว่าลิงยังไม่ตายอ้าวแผลเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ทยอยเข้ามาดูอีกก็มาดูแผลอีกนะแหวกแผลที่ว่ามันระบมแล้วก็กว้างขึ้นไปอีกตอนนี้เลือดไหลเยอะมากขึ้นเลยค่ะนักเรียน ลิงบางตัวไม่รู้เป็นลิงตัวเล็กๆก็อยากรู้อยากเห็นก็ดึงไส้ขึ้นมาอีกดึงไส้ออกมาดู ดึงไปดึงมาเขาบอกว่าดึงจนไส้ออกจนหมดตัวเลยโอ้โห แต่ว่า ไม่มีใครพาไปรักษาหรือไม่มีใครเอาตัวยาอะไรมารักษา ในที่สุดลิงน้อยผู้โชคร้ายก็ จบชีวิตลงด้วยอย่างน่าเวทนานะคะ ด้วยคนที่มามุงเนี่ยคิดว่าจะหวังดีใช่ไหมมาดูแผลหวังดีว่าเป็นยังไงบ้าง หวังดีสอดอยากรู้อยากเห็นในที่สุด แม้กระทั่งพี่น้องของพวกลิงก็ไม่รู้จักการรักษานะ คือเรียกง่ายๆว่า เราตีความเราอ่านแล้วเราตีความว่า พวกลิงเหล่านี้เกิดจากการอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ มาแหวกดูแหวกแผลดูนะคะเพราะฉะนั้นในที่สุดลิงน้อยก็ตายอย่างน่าเวทนา นักเรียนมีคำว่ากิละดังกิละดังเคยคุ้นไหมข้อสอบครูไปแล้ว เป็นนิทานนะ ตัวนี้ มันก็จะตีความขยายความจากเรื่องลิงปิดแผลว่า แปลความนะคะ ลิงน้อยตัวหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากต้นไม้ได้รับบาดเจ็บบริเวณท้องเป็นแผลยาว ลิงทุกตัวเข้ามาดูแล้วก็แหวกเอาแผลของเจ้าลิงน้อยดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น จนในที่สุดลิงน้อยก็ตายอันนี้คือสรุปแบบย่อๆเลยนะ ต่อไปตีความก็คือ ลิงแต่ละตัวที่เข้ามาดูเนี่ย คิดว่าตัวเองหวังดีใช่ไหมกับ ความอยากรู้อยากเห็นว่าแผลเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ไม่พิจารณาถึงเหตุที่มันจะมาอันตรายต่อมาก็คือทำไมจึงไม่พาไปรักษา ทำไมจึงปล่อยให้เขาเป็นแผลขนาดนั้นใช่ไหม ในที่สุดนี่ก็คือโทษของการอยากรู้ โดยไม่มีขอบเขตไม่มีความคิดไม่มีสตินั่นเองนะ เขาก็ขยายความว่าแม้ความอยากรู้อยากเห็นของคนอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่บางครั้งถ้าหากว่าไม่มีขอบเขตมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามไปใหญ่โตนะคะเอาอย่างง่ายๆได้เรียนฟังเพื่อนอาจจะได้ยินว่าเพื่อนคนนี้เขาพูดแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปได้ยินเอง หรือเพื่อนคนที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยินเองนะเขาก็อาจจะได้ยินจากคนอื่นเล่ามาอีกทีหนึ่งเล่าต่อกันมาเป็นลูกโซ่ลูกโซ่อย่างเงี้ย พอเราฟังตอนเนี้ยเรารู้สึก มาว่าฉันเราติดลบก่อนเลยว่าเรื่องไม่ดี เขาพูดจริงทำนองเนี้ยเนี่ยเขาก็เหมือนกับเจ้าลิงตัวน้อยเนี่ยนะคะ คือ เรื่องมันบานปลายเพราะว่าปากต่อปากต่อปากไปนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินเรื่องอะไรนักเรียนต้องรีบกลับไป ใช้สติก่อนนะใช้สติก่อนแล้วก็พิจารณา อย่างตอนม.5 ก็ไม่รู้อะ ครูเคยเห็น นักเรียนห้องเรานั่นแหละซุบซิบซุบซิบอะไรกันก็ไม่รู้ตอนท้ายๆไปภาค ต่อไป การอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์ หมายถึงการจำแนกประเภทเปรียบเทียบความต่างของข้อมูลนะตีความระบุความคิดแล้วก็ข้อสันนิษฐาน ก็มีหลักการคิดคาดคะเนดังนี้ ทบทวนเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นอย่างไรนะ แล้วก็ระบุเหตุการณ์ที่ปรากฏนั้นว่าเกิดขึ้นในตอนไหน การประเมิน ค่าในการอ่านนะคะการอ่านเพื่อประเมินค่า จะต้องพิจารณาว่ามีเนื้อหาเป็นอย่างไร ให้ความคิดด้านไหนหรือว่ามีท่วงทำนองการแต่งลีลาการแต่งเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยงานเขียนก็คือ ให้พิจารณาว่าเป็นงานเขียนที่ดีหรือเป็นงานเขียนที่ไม่ดี การอ่านเพื่อประเมินค่านอกจากจะได้รับความรู้สนุกสนานเพลินแล้วก็เราอาจจะได้ความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ อันนี้เขาก็บอก ให้ข้อคิดว่าผู้อ่านที่ดี ควรแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น ของผู้เขียน หลักการอ่านประเมินค่านะคะก็มีดังนี้ 1. หาข้อดีและข้อบกพร่องของงานเขียน 2. พิจารณารูปแบบคำประพันธ์หรือกลวิธีในการเขียน 3. พิจารณาส่วนประกอบและเนื้อหา 4. พิจารณาภาษาที่เขาใช้เขียน 5 พิจารณาคุณค่าของงานเขียน นะทีนี้คุณค่าของงานเขียนพิจารณายังไงก็คือ ใช้ภาษาเป็นยังไงวรรณศิลป์คือเรื่องของการใช้ภาษา สละสลวยไหม มีวาทศิลป์ มีกวีโวหารหรือโวหารอะไรที่น่าจดจำนะต่อไปก็ พิจารณาถึงด้านเนื้อหาสาระอันนี้ก็คือ จุดประเด็นสำคัญของเรื่องนะมีสาระอะไร ต่อไปด้านสังคมให้แง่คิดอะไรเกี่ยวกับทางสังคมไหม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง แล้วก็อ่านตีความแล้วได้อย่างนี้ ตัวอย่างการอ่านคาดคะเนและประเมินค่า ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์นะ ผู้ปกครองที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลย่อมประพฤติทุจริตทำให้ผู้อยู่ในปกครองเดือดร้อนด้วย ก็คือพ่อแม่ที่ไม่มีศีลธรรมนะคะมีลูกลูกก็ทำไมก็เลียนแบบพ่อแม่ด้วยนะเพราะนั้นลูกก็จะมีพฤติกรรมทุจริตไปด้วยทำนองนี้นะ ปราศจากความเมตตากรุณา ฝ่ายผู้อยู่ในปกครองที่ปราศจากศีล เป็นคนชั่วเป็นผู้ร้ายก่อความเดือดร้อนต่างๆทั้งแก่ผู้อยู่ในปกครองด้วยและผู้ปกครองไม่เป็น อันประกอบอาชีพด้วยนะเพราะฉะนั้นศีลจึงจำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ถ้าต่างมั่นตั้งมั่นอยู่ในศีลบ้านเมืองก็สงบสุข ปราศจากโรคภัยและทุจริต ก็ค่อนข้างยาว ต่อไปแนวการอ่านประเมินค่าโอวาท พระโอวาทพระโอวาทก็คือคำสอน นะคำสอน รูปแบบคือนำเสนอโดยใช้ความเรียงร้อยแก้ว เนื้อหามีความน่าเชื่อถือ และ เนื้อหาเกี่ยวกับผู้ปกครองหรือผู้อยู่ใต้ปกครอง รูปแบบของภาษาที่ใช้เป็นไง เรียบง่ายไหมอ่านเข้าใจไหมนะคะมีวาทศิลป์หรือเปล่ามี วรรณศิลป์หรือเปล่า และคุณค่าของงานเขียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม มีข้อเขียนข้อคิดที่มีประโยชน์ต่อ เราที่จะนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า ต่อไปมารยาทของการอ่านที่ถูกต้องนะเอาดูข้อถูกก่อนคือ ให้ความเคารพต่อเอกสาร เราอ่านเอกสารใช่ไหมห้ามขีดขูดค่าเขียนหรือวาดการ์ตูนนะ ต่อไปให้เก็บ รักษาเอาไว้ด้วยดีนะแต่ว่าเปิดอ่านได้นะไม่ใช่ว่ากลัวยับ ก็ให้เก็บเป็นระเบียบเพื่อสะดวกในการค้นหา และปฏิบัติตามกฎมารยาทของ ที่เขาบังคับอย่างเคร่งครัด ต่อไปมารยาทในการอ่านที่ไม่ดีคือส่งเสียงดังนักเรียนเคยได้ยินไหมอ่านเสียงดังๆบางคนอ่านแบบ เตรียมอ่านหนังสือก่อนสอบเขาจะอ่านเสียงดังๆเขาบอกว่า อ่านค่อยแล้วไม่เข้าใจจำไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย เพราะนั้นเวลาอ่านที่บ้าน ครูก็มีความรู้สึกบางทีบางช่วงเนี่ย เราอ่านออกเสียงแล้วเรารู้สึกว่าเราจะพิจารณามากขึ้น แต่บางช่วงเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งไตร่ตรองแล้ว เราอ่านแล้วอ่านแล้วก็ อ่านแล้วก็เข้าใจไปเลย ก็คือไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่อ่านจดหมายของคนอื่นหรือสมุดบันทึกของคนอื่นก่อนที่เขาจะอนุญาตเรา สรุปแล้วการอ่านคือเครื่องมือสำคัญ ในการหาความรู้ ผู้อ่านที่ดีต้องมีมารยาทนะ แล้วก็การอ่านที่ตั้งใจมีสมาธิ จะเป็นการอ่านที่มีประสิทธิภาพ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ แยกเป็น2เรื่องใหญ่ๆก็คือการอ่านแปลความตีความและขยายความนะแปลความตีความและขยายความ เมื่ออ่านแล้วจะช่วยให้ผู้อ่านได้เกิดประสิทธิภาพมีความรู้มากขึ้น ส่วนการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์ประเมินค่านะคะ อ่านแล้ว ผู้แต่งเนี่ยเขาต้องการ ให้ผลงานเขามีคุณภาพนะเมื่อผู้อ่านอ่านแล้วก็ นำไปเผยแพร่ให้เขาหน่อยนะเขาต้องการให้คนอื่นๆได้รับรู้ด้วย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะก็ส่งดอกไม้สวยๆให้ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่ง ใครที่ ห้องนี้คิดว่าไม่มีงานค้างวิชาอื่นๆเนาะ ก็ดีใจด้วยที่ ได้พักอย่างสบายครูไม่ต้องมานั่งตามงาน เพราะอะไรเดี๋ยววันที่1นี่ครูไปทำงานกันทุกคนแล้วอะ ถ้าใครงานค้างนักเรียนก็ต้องไปค้างแก่วอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันกัน มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะบทสุดท้ายเนี่ย อาจจะไปเจอในภาคเรียนที่2อีก แต่ว่าวันนี้ครูก็ละเอียดพอสมควรแล้ว ถ้าไม่มีก็ครูจบแค่นี้นะ
อาริสามาค่ะ
อาจจะกลับไปแล้วอนิสาดีมากเลยที่เตือนครูเมื่อกี้ครูก็ลืมเช็คต่อพิชยาล่ะ พิชยาไม่เข้า ขอบใจเปิ้ลรู้ไม่รู้เรียนแค่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวครูส่งคลิปไปให้ย้อนหลัง เพราะอันนี้วันนี้สอนเรื่องใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ